นวนิยายผจญภัยลึกลับ ในป่าดงพงปีของเมืองไทย เรื่องเล่าจากพรานป่า บุกป่าลึกลับของเมืองไทย ที่คนทั่วไปไม่อาจไปถึงได้ เรื่องนั่งซุ่มป่าสมิง ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ
ป่าเขียวสะพรั่งไปด้วยทิวไม้ที่หนาแน่น ป่าเนื้อดีซึ่งกลายเป็นป่าแห่งความหลัง ไม่มีวันจะคืนเช่นสภาพเดิมได้อีกแล้ว เมื่อข้าพเจ้ากลับไปยืนอยู่ ณที่เดิมในปัจจุบัน เหมือนภาพของความฝันที่ถูกห้ำหั่นกวาดล้างไปอย่างน่าใจหาย เพชรบูรณ์ในสมัยนั้นมีความไข้คลุมอยู่ทั่วไป มาลาเรียพล่าชีวิตจนเป็นที่คลั่นคล้ามกันทั่ว แต่ทรัพยากรอันล้ำค่าอย่างสักทอง ไม้แดงและป่าไผ่ ยื่นท้าให้นักค้าของป่าย่อมเสี่ยงชีวิตเข้าไปตัดออกมา บางคนก็เข้าไปค้นหาสมุนไพรที่มีราคา บางคนเข้าไปตัดหวายที่นำมาขายกันได้ราคาดี การเดินทางบุกป่าในพศนั้นเต็มไปด้วยอันตรายและยากลำบากต้องใช้เวลานานวัน ในดงดิบหลายแห่งเต็มไปด้วยกระทิง วัวแดง กวาง เก้ง หมูป่า ข้าพเจ้าได้รับรายงานว่ามีเสือโคร่งบุกเข้ามาเพ่นพ่าน ในละแวกป่าคลองสาลาราย ข่าวว่ามันสังหารควายของชาวบ้านอยู่เป็นประจำ ตอนฝนชุกอาจเป็นฤดูที่เสือใหญ่ล่าเหยื่อในป่าไผ่ไม่ค่อยได้ มันจึงเปลี่ยนเข้าหาเหยื่อในเขตบ้านคน และเหยื่อที่มันชอบมักจะเป็นควาย จากการสำรวจปรากฏว่า ปีหนึ่งควายจะถูกเสือโคร่งสังหารสิบสองตัว ข้าพเจ้าเชื่อว่าไม่ใช่เสือแค่ตัวเดียว มันจะต้องมีอยู่หลายตัวด้วยกัน ในป่าจังหวัดเพชรบูรณ์นั้น พรานป่ายืนยันว่ามีเสือเป็นจำนวนมาก ทั้งเสือดาว เสือดำ และเสือโคร่ง ก่อนที่จะออกเดินทาง ข้าพเจ้าได้เอาตัวพรานสอนนักต่อนกกระทาดงชื่อดังมาด้วย เพราะแกรู้เรื่องป่าเพชรบูรณ์ดีมากกว่าคนหนึ่ง แล้วไอ้ลายมันกินคนเข้าไปบ้างหรือเปล่าล่ะ ตาสอน ข้าพเจ้าถาม ยังไม่ได้ข่าวขอรับ พรานสอนตอบยิ้มยิ้ม ถ้ายังมีควายให้มันกิน มันก็คงจะกินแต่ควาย แต่ถ้าไม่มีควายให้มันกิน มันก็คงหันมากินคนเข้าสักวันหนึ่ง แล้วลงได้กินคนเข้าหนเดียว มันก็จะติดใจไปจนไม่อยากจะกินเนื้อสัตว์อื่นอีกเลย เนื้อคนคงอร่อยกว่าสัตว์อื่นข้าพเจ้าว่า แล้วเราจะไปล่าไอ้โคร่งกันคราวนี้ ตาสอนแน่ใจไหมว่าจะได้ตัว ผมเชื่อว่าเสือที่นี่ชุมยิ่งกว่ายุง ก็คงได้ตัวแน่ พลานสอนว่า ตลอดเวลาที่ท่องป่าตามเสด็จเจ้าเพชรราชรัตนวงศา มหาอุปราชแห่งอาณาจักรลาว ผู้ลี้ภัยเข้ามาอยู่ในกรุงสยามถึงสิบเอ็ดปี พลานสอนไม่เคยทำให้ข้าพเจ้าผิดหวังเลย ข้าพเจ้ามองหน้าพลานสอน ตาสอนแกสัญญาได้ไหม ถ้าไม่ได้ยิงเสือในป่าเพชรบูรณ์ แกจะต้องไม่รับเงินรางวัลข้าพเจ้ารุก ผมเอาตัวเองเป็นประกันขอรับพลานสอนพูดอย่างมั่นอกมั่นใจ ป่าที่ยังเป็นป่า ในดงทึบทุกแห่งมีสัตว์อยู่แทบทุกชนิด แม้ว่าพรานป่าจะล่ากันเป็นประจำ แต่มันก็ยังสืบพันธุ์ต่อชีวิตกันมาไม่ขาด จนกระทั่งป่าย่อยยับลงเพราะถูกทำลาย ป่าซึ่งเป็นเสมือนบ้านของมันถูกเผาผลาญโค่นลงราบ สัตว์ป่าก็ต้องซอกซอนซ่อนเร้นเข้าไปในป่าลึกกลางหุบเขาไกลออกไปเท่าที่จะไกลได้ เหตุที่ทำให้เสือโคร่งชะล่าใจเข้ามากัดกินควายอยู่เสมอนั้น เป็นเพราะหลังจากใช้ควายทำงานเสร็จแล้ว ชาวบ้านก็มักจะปล่อยควายให้ท่องไปในชายดงหากินตามใจชอบ จนกระทั่งบางตัวก็เกิดดุร้ายดื้อดึง ในที่สุดก็กลายเป็นควายป่าหายเข้าไปป่าไปเลย คลองสารารายอยู่หลังบ้านท่าคามกิโลเมตรที่สี่สิบห้า จากสะพานหินเป็นอาณาบริเวณที่มีเสือโคร่งวนเวียนหากินอยู่ไม่ห่างมากนัก ข้าพเจ้ากับพรานสอนให้ชาวบ้านละแวกนั้นเอาซากสัตว์มาเป็นเหยื่อล่อ ข้าพเจ้าได้รับความอนุเคราะห์จากรถบรรทุกของนายช่างทางการ ช่วยไปส่งยังป่าสาราราย นอกจากพรานสอนแล้ว ข้าพเจ้ายังได้ตัวครูกลิ่นร่วมทางไปด้วย เนื่องจากเสบียงที่เตรียมไว้มีจำนวนจำกัด เพราะเราก็หวังน้ำบ่อนา หมายเนื้อในป่าเป็นหลัก ในน้ำก็มองเห็นปลาแหวกว่ายและฮุบเหยื่อผงผางข้าพเจ้าคิดจะลงไปจับปลา ครูกลิ่นก็ได้แต่หัวเราะ ปลาชุมนะ แต่จระเข้ก็ชุมเหมือนกัน เคยเห็นมันหรือข้าพเจ้าสนใจ ลอยขึ้นมาบ่อยๆตัวใหญ่อย่างกระเรือจางครูกลิ่นบอกผม ผมเองก็ไม่กล้าเหมือนกัน มันเคยคาบคนไปกินบ้างหรือยังข้าพเจ้าซัก ยังครับ แค่เพียงแต่เห็นมันโผล่ขึ้นมาพวกเราก็ขนพองกันหมดไม่กล้าเสี่ยง ครูกลิ่นอธิบาย อย่างเก่งก็นั่งตกปลากันเท่านั้น ถ้าจะให้ลงไปตีอวนหรือทอดแหนั้นเห็นจะไม่กล้ากันแน่ครับ คืนนี้ลองออกส่องไฟกันเป็นประเดิมก่อน หาเนื้อกวางไว้เป็นเสบียงสักตัวดีไหม ข้าพเจ้าหันไปพูดกับพรานสอน ดีขอรับ พรานสอนตบปากรับคำ รอยที่เห็นผมว่าคงไม่พลาดแน่ขอรับ เมื่อตั้งเต็นท์กันตรงบริเวณริมห้วยแห่งหนึ่งแล้ว ก็วางแผนกันว่าจะออกตามล่ากวาง เพื่อเอามาเป็นเสบียงสักตัวหนึ่ง คืนนี้จะออกส่องไฟพร้อมกันทั้งสี่คน ข้าพเจ้ามอบไรเฟิลจุดสี่ห้าศูนย์บรรจุลูกหัวตะกั่วให้ครูกลิ่น ถือไว้เพื่อความไม่ประมาท ในป่านี้นอกจากจะมีรอยเก้งกวางอยู่มากแล้ว รอยโขลงช้างก็มีอยู่ไม่น้อย ถ้าหากมันกุมโขลงพลวดพลาดเข้ามาก็ต้องใช้กระสุนขนาดใหญ่สกัดกั้นมันไว้ ข้าพเจ้าแบกลูกซองแฝดสาวเออบรรจุกระสุนโอโอบักไว้ทั้งสองลำกล้อง สำหรับกวางนั้นใช้กระสุนขนาดนี้ก็เหลือกินแล้ว ต่อให้เป็นเสือโคร่งกระสุนขนาดนี้ก็คว่ำมันลงได้ไม่ยากนัก การส่องไฟได้เริ่มขึ้นท่ามกลางความหนาวเยือกของคืนข้างแรม ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเหมือนเราเข้าไปอยู่ในถ้ำ หลายครั้งที่หนามเล็บเหยี่ยวแทงเอาเจ็บแปลบๆเลือดซิบๆเลยทีเดียว หลายครั้งที่พลานนำต้องแหวกม่านแมกไม้เข้าไป ข้าพเจ้าไม่ค่อยจะชอบใจ เสียงสวบสาบของเรามากนัก แต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เพราะความรกเหลือสติกำลัง อีกเกือบชั่วโมงที่เราตกอยู่ในความมืด มองไม่เห็นสิ่งใดทั้งสิ้น นอกจากแสงสว่างวูบวาบของไฟฉายในมือพรานสอน ที่สาดไปอย่างข้างหน้า เราผ่านเข้าไปจนใกล้เชิงเขา ป่าจึงค่อยโปร่งขึ้น มองเห็นแสงดาวพลาวเต็มไปทั้งท้องฟ้า แต่แสงดาวเหล่านั้นมิช่วยให้ป่าสีดำที่เรากำลังบุกอยู่นั้น มองเห็นอะไรได้หากดับไฟ เสียงจักจั่นเรไรร้องเสียงแซ่ออกมา เมื่อเราใกล้เข้าไปมันก็เงียบฉี่ พรานสอนส่องไฟพุ่งไปตามแนวป่าและซอกเขา เสียงพรานนำที่ครูกลิ่นชวนมา บ่นพึมพำว่า ผมแปลกใจว่าเก้งกวางมันหายไปไหนกันหมด มาถึงนี่ก็ต้องล้มได้ตัวแล้วนะ ถึงว่าสิครูกลิ่นพูด มันต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่าง ข้าพเจ้ารู้สึกขึ้นมาทันที เพราะรอยเก้งกวางที่เกลื่อนไปทั่วกลับหายไปหมด เราจึงส่องหาเหยื่อ แต่ไม่พบแสงสีเขียวโต้แสงไฟแม้แต่คู่เดียว ข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะเป็นเสือมาป่นเปี้ยนอยู่ในป่าตอนนี้เสียเป็นแน่แท้ สาบเสือนั้นจะขับไล่สัตว์อื่นให้กระเจิงหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต เราลัดเลาะไปตามชายป่าได้ไม่นานนัก แสงไฟในมือพรานสอนก็พุ่งเป็นลำจ้าจับเอาแสงสีตาแดงวาบเข้า พรานนำกระซิบว่า เสือดาว มันหลบต่ำลงทันทีเหมือนจะรู้ถึงภัยจากแสงสว่างที่จี้เข้าใส่มัน มันมุดเข้าพงไปอย่างรวดเร็ว ข้าพเจ้าเตรียมปืนพร้อม แต่เมื่อพรานสอนส่งไฟตามไปอีกครั้งก็ไม่พบ ดงไม้ตรงนั้นรกมาก เราปักหลักรอจังหวะให้มันจะเงื้อมองอีกครั้งหนึ่ง แต่เสือดาวตัวนี้ไม่ยอมหันกลับมามองไฟเลย ถ้ามีเสือมาอยู่แล้วเก้งกวางก็ไม่อยู่ พรานสอนหันมาบอกกับข้าพเจ้า เมื่อเราออกจากดงไม้พรานนำพาไปยังชายทุ่ง แสงไฟฉายก็ส่องไปกระทบกับดวงตาหลายคู่ในระยะไกลๆวัวแดงครูกลิ่นอุทานออกมา ข้าพเจ้ายังไม่เชื่อว่าจะเป็นฝูงวัวแดง ครู่ต่อมาเจ้าของในตาหลายคู่นั้นก็เริ่มตะกุยดินจนปั่นป่วน ก่อนจะวิ่งหนีไป เสียงไม้ไล่หักระเนระนาด เรามองดูอย่างประหลาดใจ วัวแดงฝูงนั้นจะต้องตกใจและตื่นกลัวอะไรสักอย่างหนึ่ง จึงวิ่งกระเจิดกระเจิงจนพื้นดินสะเทือน แล้วก็เงียบหายไปในความมืด ข้าพเจ้ารับไฟฉายห้าท่อนจากมือพรานสอน แล้วเปิดให้สว่างจ้า พุ่งขึ้นไปจับยอดไม้ แล้วก็ค่อยลดลงมาตามต้นไม้อย่างช้าๆ แล้วในที่สุดก็พุ่งไปแถวบริเวณที่วัวแดงฝูงนั้นตื่นหนี ในตาคู่ใหม่แดงเป็นประกายวาว มันเดินเข้าหาแสงไฟอย่างองอาจ เสือโคร่ง พรานสอนเสียงสั่น มันกล้าจริง เสือร้ายไม่ได้แสดงความหวาดกลัวในแสงไฟแม้แต่น้อย เราเองก็ตกตะลึงที่เห็นรูปร่างอันใหญ่โตของมัน ข้าพเจ้าโบกมือให้ครูกลิ่นรออยู่ข้างหลัง มอบหน้าที่ให้พรานสอนส่องไฟ ข้าพเจ้าเปลี่ยนเป็นปืนพาราดอกคู่มือบรรจุลูกสามนิ้ว เอส จี ในลำกล้องซ้าย ส่วนลำกล้องขวายัดลูกโดดเข้าไว้แล้วให้สัญญาณ พรานสอนออกเดินไปในระหว่างกอไผ่ที่กีดขวางอยู่ข้างหน้า พรานสอนส่องไฟไปตามสัญญาณของข้าพเจ้า ตรงลานย่อมย่อมเสือลายพาดกลอนตัวนั้นนั่งนิ่งอยู่ในวงของกอไผ่ ไฟฉายจับที่ตัวมัน มันมองแสงไฟอย่างเฉยเมย เหมือนไม่เคยถูกส่องหน้ามาก่อน มันมองอย่างพิศวงสงสัย ข้าพเจ้าเห็นหน้าอกใหญ่สีขาวปึงผาย มันไม่หนีแน่ เข้าไปให้ใกล้อีกหน่อยขอรับ เสียงพรานสอนกระซิบตื่นเต้น ข้าพเจ้าจับตานิ่ง รู้สึกใจเต้นแรงที่พบเสือโคร่งที่เอ็นออกท้าทายกระสุนอย่างนั้น เราคืบเข้าไปด้วยการก้าวอย่างช้าๆ ถูกน้ำไผ่ทิ่มแทงเกือบทุกก้าวที่เหยียบลงไป แต่ความตื่นเต้นทำให้ลืมความเจ็บปวดไปได้สิ้นเชิง ใจจดใจจ่อต่อเป้าหมาย ซึ่งตั้งแต่ล่าเสือมายังไม่เคยมีโอกาสงามๆอย่างนี้มาก่อนเลย มันยังจ้องไฟแน่วนิ่ง ข้าพเจ้าค่อยๆเดินเข้าไปจนกระทั่งได้ระยะพอดี ประกอบกับมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้าสาวเท้าเข้าไปข้างต้นไม้ พาราดอกทั้งสองลำกล้องแผดขึ้น กระสุนทั้งลูกโดดและลูกเอชจี ส่งเสียงดังสนั่นป่า ที่หมายตรงหน้าออกสีขาวที่เอ็นรับนั้นแหละ ข้าพเจ้าเพิ่งได้สำนึกว่า ถ้ายิงทีละนัดน่าจะดีกว่าปล่อยออกไปพร้อมกันทั้งสองลำกล้อง เพราะเพียงนัดเดียวมันก็คงตายสนิทแล้ว แต่ข้าพเจ้าเผลอที่ยิงพร้อมกัน ทำให้ปืนสั่นมากไปเลยถูกที่สำคัญ ไปถูกเอาขาหน้า และขาหลังจนแหลกละเอียด มันยังไม่ตายทันที เสียงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดดังกึกก้องน่ากลัว มันดิ้นม้วนตัวตีแปลงและตะกุยดินด้วยขาที่พิการหนีไปได้ พลันนำกับครูกลิ่นบุกตามมาข้าพเจ้ารับเอาไรเฟิลจุดสี่ห้าศูนย์เพื่อที่จะยิงซ้ำ ทันใดนั่นเองข้าพเจ้าก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อมีเสียงร้องมาจากต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากข้าพเจ้าไปไม่ถึงห้าเมตร นาย ยิงซ้ำสิเสือมันยังไม่ตาย ช่างเป็นเรื่องที่น่าขบขันอะไรอย่างนั้น เพราะบนขาคบไม้ต้นนั้นมีพรานพื้นเมืองคนหนึ่งขึ้นไปนั่งตัวสั่นอยู่กับปืนแก๊ปของเขา จนกระทั่งข้าพเจ้ายิงเสือโคร่งตัวนั้นแล้วเขาจึงได้สติ มันเป็นการไม่ค่อยดีนักที่จะตามส่องไฟล่าต่อไป ข้าพเจ้าจึงตะโกนเรียกพรานพื้นเมืองคนนั้นให้ลงจากห้าง ซึ่งเขายังไม่หายตกใจจากเสือโคร่ง เราพากันเดินทางกลับเพราะจะได้พักผ่อนเพื่อออกไปตามอีกครั้งในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น เช้าตรู่ข้าพเจ้ากับพรานสอนสองคนรีบออกเดินทางกลับมายังที่ยิงเสืออย่างไม่รอช้า จากบาดแผลที่มันได้รับนั้นสาหัสมาก แต่มันก็กระเสือกกระสนมุดเข้าป่าไปได้ไม่น้อยกว่ายี่สิบเมตรขาคลูดไปกับขุยไผ่ เลือดหยดเรี่ยราดไปขาดใจตาย โดยข้าพเจ้าไม่ต้องเสียกระสุนซ้ำ ป่าเนื้อดีในสมัยนั้นยังอุดมด้วยเสือใหญ่ เช่นที่เขาอีไหม วังขอน ห้วยสีเสียดตะเคียนโงะซับกระทิง บ่อขุนทองและวังโพลง ข้าพเจ้าวางแผนไว้กับพรานสอนว่าจะหาโอกาสออกตระเวนไปล่าเสือ หากได้รับรายงานจากพรานอีกครั้ง ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ เหตุการณ์ซึ่งเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก วันเวลาอาจจะผ่านเลยไปนานปีแล้วก็ตาม แต่ชีวิตที่ท่องไปในป่ากว้าง ดงรกขุนเขายังเขียวคลึ้มสดใส ป่าทึบบางแห่งแสงแดดยังไม่อาจส่องลงพื้นดินอย่างเบื้องล่างได้ เพราะแมกไม้อันหนาแน่นปกคลุมอย่างเบียดเสียดแทบไม่มีช่องว่างแม้แต่น้อยเลย เมื่อมีโอกาสได้ร่วมเที่ยวป่ากับพวกเพื่อนๆ ที่มีรสนิยมอันเดียวกัน และได้ตามเสด็จเจ้าเพชรราชรัชนวงศา มหาอุปราชแห่งเวียงจันทร์ ซึ่งทรงลี้ภัยจากการเมืองมาประทับในเมืองไทยอยู่ถึงสิบเอ็ดปี และโปรดการประทับในป่ามากกว่าในเมือง พวกเราจึงได้ศึกษาเรื่องป่าและปืนจากท่าน พร้อมด้วยพรานอาวุโส อย่างคุณพระสัญญเวทวิสิทธิ์และคุณพระอินทร์สรสัน เจ้าคุณสุรพันธ์เสนี และหมอบุญส่ง เลิศอุณหนันท์ ในตอนเช้าของเดือนเมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ป่ากำลังสดชื่น ความเย็นแผ่ซ่านทั่วไปในบรรยากาศอันหนาวเย็น แม้จะเป็นต้นฤดูร้อนก็ตาม อากาศในป่าเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เช้านี้พรานใหญ่พร้อมพรานรุ่นเด็กอย่างเรา ซึ่งมีหม่อมราชวงศ์นิโรกลาภ อัคนี สุธีนิโคธานิน และอีกหลายหนุ่มสะพายปืนและเข้าของที่จำเป็นในการเดินป่าติดตัวไปอย่างครบครัน สมัยนั้นเพื่อนผู้ใหญ่ประจำท้องถิ่นของเราก็คือ นายกวย เจ้าของปางไม้ที่มีชื่อเสียงมาก แสดงความอารีอารอบให้ความช่วยเหลือพวกเราทุกประการ ส่วนพรานเจ้าของถิ่นขาประจำของสหายพรานทั้งหลายก็คือ พรานโตทะ พรานสลูเป สองพรานกะเหรี่ยงนี้เป็นพรานประจำทัพของพวกเราอยู่แล้ว พรานไทยที่เชี่ยวชาญป่าอีกหลายคนที่ข้าพเจ้าจำชื่อไม่ได้ แต่มีพรานแก้วที่เคยเกือบถูกกระทิงเหยียบตายเมื่อหลายปีก่อน เพราะดีเจ้าเพชรราชไปแก้ไขไว้ทันท่วงที พร้อมลูกหาบลูกไล่อีกขบวนใหญ่ที่ออกตามรอยกระทิง ซึ่งพรานกะเหรี่ยงพบรอยของมันเพิ่งผ่านจากโพงใหญ่ ถ้าตามรอยไปทันก็คงจะได้ตัว ตอนนั้นป่ายังงาม น้ำยังดี มีผลหมากรากไม้อุดมสมบูรณ์ เก้งกวางไม่ต้องพูดถึง กล่าวกันว่าพรานใหญ่กำชับหนักหนาว่า อย่ายิงสัตว์เล็ก อย่ายิงตัวเมีย เหลือเอาไว้ให้ทำพันธุ์กันบ้าง เพราะข่าวลือเรื่องการล่าทั้งป่าเมืองกาญ ตอนลำตะเพิน ตลาเสอะ หลุมซุ่ม แม่น้ำน้อย สลักพระ กลายเป็นป่าปาร์ตี้ของนักนิยม ล่ากันอย่างฉกาจฉกรรจ์ จนกระทั่งเก้งกวางไม่กล้าสู้ไฟ เพราะเมื่อแสงไฟสว่างวาบทีไร ก็ร่วงลงชีวิตหนึ่งมันจึงเข็ด ป่าขนาดนั้นอย่างรกมาก ต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นสูง ยอดเสียดฟ้า ไม่มีการโค่นล้มของต้นไม้ มีเพียงพวกเผาถ่านเล็กๆน้อยๆ กับพวกนักล่าขี้ค้างคาว อันเป็นอาชีพดั้งเดิมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว นอกจากล่าสัตว์ พวกพรานกะเหรี่ยงซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักการรักษาสัตว์ที่ควรสงวนเอาไว้ ในยามอดอยากปากแห้ง ด้วยการล่าการยิงแต่เพียงพอกินเท่านั้น โตทะยืนยันว่า ผมจะพานายไปยิงแต่เอาแค่ตัวเดียวนะนายอย่ายิงทั้งฝูง เฮ้ยใครจะไปยิงทั้งฝูงเสียงอัคนีปนหัวเราะ ตัวเดียวก็เหลือกินแล้วโตทะ การออกเดินป่าของพรานอาวุโสนอกจากเป็นการบริหารร่างกาย การป่ายปีนภูเขาเหนี่ยวเถาวัลย์พันรอก ข้ามห้วยหนองคลองบึงดูเหมือนจะช่วยให้พละกำลังของพรานผู้ใหญ่ของเราจะพอใจ เพราะได้ออกกำลังอย่างพอสมควรแก่วัยของท่านทุกคน ข้าพเจ้าผ่านการเดินป่าของคณะพรานใหญ่ ซึ่งท่านแยกย้ายกันตามรอยไปตามความพึงพอใจ พร้อมพรานโตทะและพรานสลูเปการตามรอยและพบรอยเมื่อยิ่งใกล้รอยเข้าไปก็ยิ่งเร้าใจให้ติดตาม นับเป็นการผจญภัยที่เป็นกีฬาอย่างแท้จริง เรื่องในตอนนี้ขอกล่าวถึงตัวเองก่อนเพราะข้าพเจ้าเฝ้าแคมป์ใหญ่ตามลำพังสองคนกับนายฉบับมหาดเล็กของเจ้าเพชรราช เมื่อทุกคนจากไปกันหมดแล้วข้าพเจ้าก็นั่งบนเก้าอี้ผ้าใบ บนโต๊ะไม้ไผ่ขนาดเล็ก วางเครื่องพิมพ์ดีดซึ่งพิมพ์เรื่องป่าค้างไว้ นายฉบับดูแลจัดเข้าของเตรียมรับเสด็จเจ้าเพชรราชตอนกลับ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรจะทำนอกจากนั่งนั่งนอนนอน แต่ในครู่หนึ่ง ข้าพเจ้าก็ชักชวนเขาขึ้น ดื่มบรันดีแก้เหาสักหน่อยไหมในฉบับ เขายิ้มย่องก็ดีเหมือนกันครับอากาศมันยังเย็นๆอยู่ ป่าในตอนเช้าวันนั้นเงียบเชียบผิดธรรมดา ข้าพเจ้าจิบบรันดีแก้ท้องเสียนิดหน่อย แล้วส่งให้นายฉบับซึ่งเขาก็ยิ้มย่องเดิม ผมท้องไม่ค่อยดีคุณชาลีล่อสักสองสามอึกคงอย่างชั่ว เหตุการณ์ในป่าที่สงบสงัดเป็นที่ชื่นชอบสำหรับคนรักป่า และมองสีเขียวขจีของหย่อมหญ้าที่ไหวลู่ตอนเมื่อต้องลมพัด มันให้ความสบายใจอย่างมาก ตามธรรมดาจะมีเสียงไก่ป่าเพรียกมาจากป่าซอซึ่งอยู่ไม่ห่างนัก ข้าพเจ้าพิมพ์ดีดเรื่องที่ค้างไว้ได้อีกสักพักใหญ่ ก็เหลือบมองไปเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในพงหญ้า มิปรากฏเสียงแต่หญ้าที่ไหวระริกนั้น แสดงสิ่งมีชีวิตหนึ่งกำลังผ่านเข้ามาในระยะสิบห้าเมตร มันไม่ได้ตรงมาอย่างข้าพเจ้า หากต้องผ่านจากทางที่มุ่งไปอีกทางดง ฮูเฮาในฉบับข้าพเจ้าร้องบอกเขาเมื่อเห็นลำตัวของมันเลื้อยออกมาจากพงหญ้าอย่างเช่มช้า นายฉบับคว้าปืนลูกกรดเตรียมลั่นไกทันที อย่ายิงเลยบาปกรรม มันไม่ได้มาทำอะไรเราข้าพเจ้าร้องห้าม นายฉบับถอนใจใหญ่ งูพิษกัดตายนายฉบับบนเบาๆ มันไม่ได้กัดเราแล้วก็กำลังไปทางของมัน อย่าทำอะไรมันเลย นี่เป็นลางดีแล้วนะนายฉบับ สัตว์ร้ายผ่านทางจากซ้ายไปขวาจะพบสัตว์ใหญ่หรือโชคดี งั้นหรือครับนายฉบับหัวเราะชอบใจ งั้นท่านเจ้ากับคุณพระ คงได้พบกระทิงหรือวัวแดง เรามองงูเห่าขนาดใหญ่มันเป็นงูเห่าดงขนาดเขื่องเลยทีเดียว ถ้ากัดเหยื่อเข้า พิษร้ายก็คงจะเล่นงานสั้นฉับพลัน และก็คงตายก่อนจะพบพยาบาลกันทันท่วงทีอย่างแน่นอน แต่ข้าพเจ้าบอกกับนายฉบับว่าการมาป่าคราวนี้ คุณพระสัญญเวทวิสิทธิ์เอาโรงพยาบาลของท่านมาด้วย และท่านเคยช่วยคนถูกงูกัดรอดชีวิตมาแล้ว ขณะที่ข้าพเจ้าเพลินกับพิมพ์ดีดอยู่นานทีเดียว หลังจากนายฉบับรายงานขอลาไปทำธุระส่วนตัวในป่าใหญ่สักพักหนึ่ง เรียกว่าถ่ายทุกข์ตามปกติของมนุษย์ แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าในป่าไม่น่าไว้วางใจนัก เหมือนงูเห่าตัวเขื่องที่เลื้อยลับไปเข้าในพงหญ้าโนน แล้วทุกสิ่งก็กลับเงียบปราศจากเสียงนกร้องหรือเสียงอื่นใด นายฉบับระวังตัวไว้นะ ป่านี้ไว้ใจไม่ได้ข้าพเจ้าเตือนเขาไปอย่างนั่นเอง คุณชาลีครับผมมีปืนปืนลูกกรดเขาตอบแล้วก็หัวเราะ เออดีแล้วลูกกรดยิงเสือก็ตายนะถ้าถูกที่สำคัญ ข้าพเจ้าพูดต่อเมื่อเขาออกเดินจากไปทางหลังเต็นท์โดยหมายไปยังหนองน้ำข้างหน้า และหาสถานที่ถ่ายทุกข์โดยปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างในป่าสูงเหตุที่นึกไม่ถึงคาดไม่ได้เกิดขึ้นอยู่เสมอ โชคลางสังหรณ์บางอย่างก็ท้าทายต่อชีวิตเช่นเดียวกัน ข้าพเจ้าจะได้ลำดับความที่เกิดกับนายฉบับ เพราะเรื่องจริงในป่าที่ท้าทายอย่างว่านั้นเกิดขึ้นกับมหาดเล็กคนเก่งของเจ้าเพชรราช นายฉบับเสร็จสิ้นธุระอันเป็นทุกข์นั้นแล้วก็สะพายปืนลูกกรดเดินกลับอย่างไม่เร่งร้อนนัก เพราะมิได้ไปไกลจนเกินไปนัก ในใจคิดจะลองกระสุนลูกกรดกับกระรอกกระแตหรือสัตว์เล็กๆเล่นสักนัดสองนัด ในฉับพลันประสาทเขาก็สัมผัสสิ่งที่ทำให้ขนลุกเกลียวคลอกคลอกต่อมาก็เป็นเสียงหึมหึมกังวานลึกๆในคอดังพร้อมกันด้วยเสียงที่มารอบทิศทาง มันเป็นเสียงอะไรกันนายฉบับถามตัวเองขึ้นมาด้วยความตระหนกตกใจ เพราะยังมองไม่เห็นตัว แต่เสียงนั้นแสดงความประสงค์ร้ายเข้ามาเต็มที่เลยทีเดียว หมาป่านายฉบับร้องออกมาอย่างตกใจ แต่ก็ถอยหลังอย่างระมัดระวังไม่ให้มันกระโจนเข้ามาได้ ฝูงหมาจิ้งจอกไม่น้อยกว่า ห้าถึงหก ตัว รายล้อมรุมเข้ามาอย่างเงียบกริบ กว่าจะรู้ว่าฝูงหมาป่าจะพากันมารุมล้อมฉีกเนื้อนายฉบับก็เกือบหมดสติ เฮ้ย เฮ้ยไป นายฉบับร้องเสียงลั่นป่าถอยหลังครูดเจ้าหมาจิ้งจอกตัวหัวหน้าซึ่งโตกว่าเพื่อนเสยะแยกเขี้ยวขาวปากกว้างของมันพร้อมที่จะขย่ำเขาอย่างหิวกระหาย หมาร้ายพยายามอย่างยิ่งที่จะกระโดดให้ถึงตัวนายฉบับ ลูกกรดนัดแรกลั่นออกไปอย่างไม่ได้เล็ง จึงเฉียดเจ้าตัวหัวโจกมันชะงักเล็กน้อย แต่เมื่อไม่ได้รับบาดเจ็บมันก็พุ่งเข้ามาเพื่อที่กระโจนให้ถึงตัวนายฉบับ ความเคยชินชีวิตป่าและล่าสัตว์มามาก ทำให้นายฉบับเบี่ยงตัวหลบคมเขี้ยวของหัวหน้าหมาจิ้งจอกอย่างหวุดหวิด พร้อมกับทิ่มปลายกระบอกปืนไปตรงจมูกของมันอย่างจัง คราวนี้นายฉบับตั้งหลักได้ เขาเล็งอย่างกระหืดกระหอบแล้วลั่นหมายแสกหน้าตัวหัวหน้าหมาจิ้งจอก คราวนี้เจ้าหัวโจกโดนเข้าเต็มเป่า หน้าหายพร้อมด้วยเลือดพลั่งพลูออกมาเต็มจมูกปากล้มลงดิ้นพลาดพลาด การหยุดยั้งของฝูงหมาป่าเพียงประเดี๋ยวเดียวมันก็กลับกระจายกำลังออกตามล่าเพื่อขย่ำเคี้ยวเหยื่อให้จงได้ ช่วงนี้เองนายฉบับก็โกยเอาพร้อมด้วยเสียงร้องตะโกนดังกึกก้อง คุณจาลีคุณจาลีช่วยด้วยช่วยด้วย นายฉบับรอดคมเขี้ยวของฝูงหมาที่ลุกไล่ตามมาติดๆกัน เพราะยังสายปืนลูกกรดยิงอย่างเดาสุ่มเพื่อให้มันหยุดไล่ ข้าพเจ้าเคยเห็นการล่าหมาป่ามาแล้วในป่าเมืองกาญ ครั้งคุณสุธีกับคุณสุปรีชาส่องไฟไปเจอเอาดวงตาสีเขียววาบวับเป็นประกายหลายคู่บนเนินหญ้าตอนหนึ่ง โอ้โห เก้งตั้งเกือบสิบตัวเสียงงูไทยเพื่อนเราร้องอย่างตื่นเต้น เมื่อเสียงไรเฟิลจุดสามเจ็ดห้าดังสนั่นควบคู่กับลูกซองแฝดอีกสองสามกระบอกประเคนไปที่ดวงตาสีเขียวเรืองเรียงรายอยู่บนเนินนั้น มันล้มกลิ้งระเนระนาดทีเดียว มันไม่ใช่เก้งเป็นฝูงหมาป่าเกือบสิบตัว มองเห็นจากไฟฉายว่าบางตัวที่ถูกปืนอย่างวิ่งถลาเข้ามาที่จี๊ปกลางของเราอย่างบ้าเลือด มันกล้าพอที่จะวิ่งเข้ามาหาความตาย หมาป่าพวกนี้เป็นภัยร้ายแรงของเก้งกวางและสัตว์ทั่วไป เพราะมันใช้การรุมล่าเป็นฝูง บางครั้งเจ้าตัวนักวิ่งเร็วจะขึ้นหน้าเก้งกวางแล้วไปดักเยี่ยวรถหน้าเพื่อให้แสบตาเพราะเยี่ยวหมาป่าก็เหมือนแอมโมเนีย ข้าพเจ้าคว้าปืนลูกซองแฝดออกมาเพื่อช่วยจัดการกับเจ้าหมาจิ้งจอกที่จะพยายามไล่กัดนายฉบับ มันเป็นพันหมาดุโหดอย่างเป็นที่รู้กันทั่วไปในบรรดาพรานป่าทั้งหลาย นายฉบับเหงื่อแตกเต็มหน้า เมื่อยิงจนหมดกระสุน นายฉบับวิ่งเข้าไปในเต็นท์หยิบเอาบราวนิ่งออโตเมติกของเจ้าเพชรราช มันไปกันหมดแล้ว ข้าพเจ้าบอกกับนายฉบับ มือยังถือปืนเตรียมพร้อมที่จะลั่นไก ยังไม่หมดฝูงคุณชาลี นายฉบับร้องเสียงดัง เป็นเรื่องแปลกอย่างยิ่ง ม้าป่าพวกนี้ไม่ยอมหนีตาย ทั้งๆที่พวกมันถูกยิงล้มกลิ้งตั้งหลายตัว พวกที่เหลืออยู่ก็ยังพยายามมากัดเหยื่อให้ได้ คล้ายกับว่ามันหิวกระหายที่จะกินเลือดกินเนื้อให้จงได้ ม้าจิ้งจอกอีกสามตัว ที่เหลือยังไม่ได้รับบาดเจ็บ มันแยกเขี้ยวพยายามพุ่งตัวเข้ามาโดยไม่หวั่นกลัวพวกเราเลย นายฉบับประทับลูกซองห้านัดอย่างบรรจง คราวนี้มิได้ตื่นกลัวแต่อย่างใดแล้ว เพราะเป็นต่อเขี้ยวที่แยกของมัน จึงเป็นเป้าของลูกซองที่ส่งวิญญาณมันอย่างง่ายดาย ข้าพเจ้าได้เห็นได้ยินเสียงและนายฉบับก็คงยิงอย่างสะใจ เพราะกระสุนที่เขาเหนี่ยวแต่ละนัดนั้นเข้าเป้าอย่างเหมาะเจาะทุกนัด แล้วในที่สุดม้าจิ้งจอกที่แสนดุร้ายฝูงนั้นก็จบชีวิตพร้อมหน้าทุกตัว มันจึงเป็นบทเรียนอีกบทหนึ่งว่า ท่านจะประมาทไม่ได้เมื่อยามเข้าป่า อันตรายมีอยู่รอบข้าง ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ